ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่านรกที่เราได้ยินกันเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม หลายๆคนคงจะเคยสงสัยว่าคนที่ทำไม่ดีว่าร้ายคนอื่น ขโมยของ หรือว่าการทำบาปอื่นๆ กับคนที่ทำดีไปวัดทำบุญ รักเด็ก คนเหล่านี้เนี่ยตายแล้วจะไปที่เดียวกันจริงไหม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องนรกให้ฟัง นรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ มีชื่อว่าโลกันตะนรก หรือเรียกง่ายๆว่านรกโลกันที่หลายๆคนเคยได้ยิน ทุกคนคงจะคิดใช่ไหมคะว่านรกเนี่ยมันต้องร้อน ต้องมีไฟ อยู่ใต้ดิน ใต้พื้นที่เรายืนอยู่ แต่กับนรกโลกันไม่ใช่ค่ะ นรกโลกันเป็นนรกที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน นรกโลกันเป็นนรกเย็น นรกที่มีแต่น้ำ ไม่มีพื้นดิน มีแต่ความมืด แล้วก็ตั้งอยู่นอกจักรวาล นี่มันนรกหรือว่าจักรวาลมาเวลคะเนี่ย นรกโลกันตั้งอยู่ช่องว่างระหว่างสามโลก ก็คือมนุษย์โลก เทวโลก และก็ยมโลก สามโลกเนี้ยเปรียบเหมือนบาตรที่คว่ำวางเรียงกันอยู่ แล้วมีช่องว่างตรงกลาง ช่องว่างตรงกลางนั้นน่ะคือที่ที่นรกโลกันอยู่ค่ะ นรกนี้เนี่ยมีไว้สำหรับคนที่ทำร้ายว่าร้ายพ่อหรือว่าแม่ พระภิกษุ หรือว่าผู้มีศีลทั้งหลาย แล้วก็รวมไปถึงครูบาอาจารย์ คนที่ว่าร้ายท่านเหล่านี้เนี่ยตายไปก็จะไปอยู่ในนรกนี้ เป็นสัตว์นรกที่มีรูปร่างคล้ายกับเปรตแต่ไม่ใช่เปรตนะคะ มีแขนขาที่ยาว เล็บมือเล็บเท้าก็ยาว แล้วก็แหลมด้วย แล้วแขนขาที่ยาว เล็บมือเล็บเท้าที่ยาวเนี่ยมีไว้ทำไมอะ สัตว์นรกในนรกนี้นะคะ มีเล็บมือเล็บเท้าที่ยาว เพื่อที่จะเอาไว้เกาะกำแพง เพราะในนรกนี้เนี่ยมันไม่มีพื้นดิน แล้วเบื้องล่างก็ยังเป็นน้ำอีก ถ้าไม่เกาะไว้เนี่ย มีหวังตกลงไปแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังไงเนี่ยก็ได้ตกแน่นอน เพราะว่าสัตว์นรกในนรกนี้นะคะ เขาไม่มีของกินค่ะ ด้วยความที่หิวมากๆ แล้วก็บวกกับมืดมาก เขาก็ไต่ไปตามกำแพง แล้วมือเนี่ยก็คลำไปเจออะไรสักอย่าง พอเจอปุ๊บก็คิดว่าเป็นของกิน ด้วยความหิวก็เลยกินมันซะเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่กินกันไปเนี่ยคือสัตว์นรกที่อยู่ในนรกด้วยกันเองนั่นเลยค่ะ ก็มันมืดอะเนาะ ใครจะไปรู้ล่ะ แล้วพอตะครุบกันปุ๊บ มือที่เกาะกำแพงอยู่เนี่ยก็หลุดออกจากกำแพง แล้วก็ร่วงลงไปในน้ำที่เย็นมากๆ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงเนี่ยเขาเปรียบไว้เลยนะคะ ว่าสัตว์นรกที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยมีสภาพเหมือนกับอุจจาระเวลาที่ตกลงไปในน้ำพอตกลงไปแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงคิดว่าก็น่าจะตายแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ตายนะคะ แต่ว่าก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ จนกว่าจะใช้กรรมหมดที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นรกนี้มีแสงสว่างแค่ห้าครั้ง
เนี่ย
แล้วก็ยังต้องใช้กรรม จนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่กำเนิดขึ้นมาบนโลกของเรา แล้วมีอีกหนึ่งนรกที่กรณีคล้ายๆกัน แต่ไม่ได้คล้ายทางบทลงโทษหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ มันคล้ายตรงที่ว่าหากใครว่าร้ายใส่ร้าย ผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้มีศีลพระภิกษุสามเณรมันยังมีอีกนรกหนึ่งค่ะ ที่รอรับคนเหล่านี้อยู่ นั่นก็คือนรกบ่าวขุมที่สองหรือว่าสุนัขนรก เรียกง่ายๆก็คือนรกหมา แต่นรกนี้เนี่ยเป็นไฟแล้วนะคะ ร้อนจริงๆแล้วไม่เย็นเหมือนนรกเมื่อกี้ ขึ้นชื่อว่านรกหมาก็ต้องมีหมาใช่ไหมคะ แต่ที่พิเศษไปก็คือหมามีหมาห้าสี หมาแดง หมาขาว หมาด่าง หมาดำ แล้วก็หมาเหลือง แต่แค่นี้มันยังไม่พอ นอกจากจะมีสีที่แปลกแล้วเนี่ย ยังมีรูปร่างใหญ่เท่าช้างสาร แถมยังไม่ได้มีแค่หมา มีแร้ง มีกา ที่ตัวใหญ่เท่าเกวียน แล้วยังมีจะงอยปากกับกรงเล็บที่เป็นเหล็ก แล้วก็ยังลุกเป็นไฟตลอดเวลาอีกด้วย สัตว์พวกนี้เนี่ยจะคอยกัดคอยแทะ แล้วก็ลุมจิกลุมถึงผู้คนที่ตกไปในนรกนี้ จนกว่าจะหมดกรรมที่ได้ทำไว้ก่อนตาย พอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย เริ่มจะกลัวนรกกันขึ้นมาแล้วหรือยังคะ แล้วถ้าใครอยากที่จะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนรกขุมอื่นๆ ทุกคนก็สามารถไปตามอ่านได้ที่หนังสือไตรภูมิพระร่วงนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ